อีกแล้วตานี้ดุกดิกครับผม โอ้ยกินยากกินยากพี่น้องเอ้ย เที่ยวนี้ น้ำมันกระเพง รถกระเลนออกยากจักเสียดจังไหนโอ้ย มิดโลมิดโล โลหายโลหาย ถ้าเป็นนี่เจ้าม่วงนี่ท่อนี่บุบเรียบร้อยครับ กินยากกินยาก โอ้ กินยากว่ะ ยอมยอมยอมงานนี้ เอาดีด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  โอ้ ยากยากยาก กินยาก ทำยังไง อะ ไปขุดที่เมืองไป ไปขุดเทลำชีเหมือนเดิม ฮะ ไม่ดีบ่ เอาวิ่งยากเนาะ โอ้ เห็นแบบนี้เลยครับท้อเลยครับ ด้านล่างนี่มันเป็นดินสมอง เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย โอ้ จะได้กี่เที่ยววันนี้นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยับหน้าเมเวียนี่แค่ว่ายับยับ โอ้ยังไงก็ไม่อยู่ มาแล้วตาฟูมตาฟูม ตาฟูม เจ้าสำราญครับผม มาแต่ไกลเลยเปิดหวอมาแต่ไกลเลย โอ้แรงแรงแรง เอาก่อนเลยรถก่อนเลย ให้ก่อนเลยรถแรงนี่ ยับนะ ยับนะ อย่างเจ กีตาร์อย่างโจ โอ้ย อ้าว เป็นไร
งานหมูเรา ยกเตก เขาแอบกินงานหมู
อ๋อ <laughs> งานหมูกระจกแตกเลยวะ โอ้ นี่แหละครับงานหมู
เนี่ยมาบาดเก้าเลย ลงเรื่องอะไร
โอเคครับ ถ่ายเป็นช็อตไปเลยครับผม ก็ดูเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นคลิปไปนะครับ เป็นตอน เป็นตอนไปนะครับ ดูยาวก็เดี๋ยวเบื่อเอา ให้ดูเป็นช็อต เป็นตอนไปเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ